เรื่องสำคัญเลยนะครับก็คือการเติมอ๊อกซิเจนให้กับบ่อปลานะข้อดีของมันก็คือจะทำให้ระบบน้ำที่มีออกซิเจนดีๆเวลาไปถึงระบบกรองเนี่ยจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบกรองก็ใช้ออกซิเจนนี่แหละในการสร้างตัวเองให้เพิ่มประชากรตัวเองขึ้นมาทำให้น้ำดีขึ้นเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยพัฒนาแล้วก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นส่งผลต่อน้ำโดยตรงเลย อีกส่วนหนึ่งโดยตรงก็คือเมื่อปลาได้ออกซิเจนเยอะๆเนี่ยเขาจะโตไวมีภูมิต้านทานแล้วก็กินอาหารเก่งนะรับรองว่าปลาจะอ้วนถูกใจทุกคนแต่คราวนี้อุปกรณ์ที่เราต้องเลือกใช้เนี่ยมันมีหลายอย่างผมแนะนำอันที่ดีที่สุดไปเลยแล้วกันก็คือเป็นแบบนาโนนะครับพ่นฟองมาเนี่ยเล็กละเอียดระดับนาโนเมตรเนี่ยมันละลายเข้าไปในน้ำทันทีเลย เวลาน้ำได้รับออกซิเจนแบบนาโนเนี่ยมันจะซึมออกซิเจนเข้าไปแล้วก็หมุนเวียนเข้าไปทั้งบ่อเนี่ยสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดมันจะได้ประโยชน์เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะออกซิเจนที่ละลายไปในน้ำเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำได้นานหลายชั่วโมงถ้าสนใจอุปกรณ์ดีๆเนี่ยทักเข้ามาที่ inbox หรือ LINE แอดตามรายละเอียดข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดให้รับรองว่าอุปกรณ์ดีๆที่ Yourkoishouse มีให้เนี่ยทำให้บ่อดีขึ้นปลาสวยขึ้นแน่นอน